สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาศิลปะเรียนเรื่องงานปะติดนะคะ งานปะติดก็คืองานศิลปะสามมิติ โดยการนำวัสดุต่างๆ มาติดลงบนกระดาษนะคะ แล้วก็ระบายสีเพิ่มเติมตกแต่งให้สวยงามค่ะ แล้วก็วัสดุงานปะติดมี 2 ประเภทนะคะ ก็คือจะมีวัสดุสังเคราะห์ แล้วก็วัสดุธรรมชาติค่ะ ตัวอย่างนะคะก็จะมีอย่างเช่น วัสดุสังเคราะห์ก็จะมีหนังสือพิมพ์ กระดาษสีสำลี หลอด เศษกระดาษแล้วก็อื่นๆค่ะ ตัวอย่างของวัสดุธรรมชาตินะคะ ก็อย่างเช่นกิ่งไม้ ใบไม้ เมล็ดพืช เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างวัสดุสังเคราะห์นะคะ ตัวรูปลิงนะคะทำมาจากกระดุมเสื้อ ส่วนตัวลูกหมานะคะทำมาจากหนังสือพิมพ์แล้วก็เศษกระดาษต่างๆค่ะ ตัวอย่างของงานวัสดุธรรมชาตินะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการนำเอาพืชใบไม้ต่างๆ มาปะติดนะคะ ส่วนอีกด้านก็จะเป็นเมล็ดพืชค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างใกล้ๆนะคะทำมาจากกระดุมจริงๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเศษกระดาษต่างๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ต่างๆค่ะ มีเกล็ดปลาด้วยนะ เมล็ดพืชค่ะ เมล็ดถั่วนั่นเอง แล้วก็ระบายสีเพิ่มเติม การบ้านนะคะมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อให้เด็กๆตอบให้ถูกตามนี้นะคะ